สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเจ้าส้มส้ม แมว เป็นแมวใครก็ไม่รู้หลงมาบ้านเราสามเดือนแล้ว วันนี้จะพาน้องไปทำหมันค่ะ พาไปทำหมันตอนนี้ ร้องอ่ะลูก อืม ให้ทานเรียบร้อยแล้ว เอาไปฝากที่คลินิก หนึ่งคืน แล้วก็เดี๋ยวคุณหมอจะทำหมันให้พรุ่งนี้นะคะ พอทำเสร็จ แล้วก็ไปรับน้อง โอ้โห ทำไมอ่ะลูก จริงๆจะพาไปตั้งนานนะ แต่ว่าเหมือนน้องเข้าไปสู้ที่อื่น ไปสู้กับแมวตัวอื่นแล้วบาดเจ็บมาบ้างก็เลยแบบไม่อยากพาเขาไป แต่ตอนนี้ก็ต้องพาไปเพราะน้องเขาฉี่ ทั่วบ้านเลยฉี่บ้านคุณแม่
มั่วแล้ว
ฉี่มั่วแล้วก็กัดตัวอื่นด้วย
เออตัวอื่นหนีเลย
ตัวอื่นแมวบางตัวก็หนีออกไปจากบ้านแต่ว่ายังไม่กลับมาบ้านที เพราะไอ้ส้มนี่แหละ
ไอ้ที่เลี้ยง
มันซ่า ส้ม แมวตัวนี้พูดเยอะ แหม ไม่ต้องเลย เดี๋ยวมันพาไปตัดไข่ เสร็จเลยมึงอยู่กับหมอ ไปตัดไข่ซะ ก็คือเราเมื่อกี้ให้อาหารไปตอนประมาณสามโมงครึ่งนะคะ เพราะต้องงดน้ำงดอาหาร สิบสอง ชั่วโมงก่อนผ่าตัด เดี๋ยวก็ไปไว้ที่คลินิก พร้อมไหมยังลูก พร้อมไปตัดไข่ยัง จำเลย ดูนางร้อง ซ้ำๆ ฉันต้องกำจัดไข่เธอแล้ว เพราะว่าเธอฉี่ทั่วบ้านแม่ฉันเหม็นมาก
ลงมา ลงมาเร็วไป
เร็วๆ
โดดมาโดดมาโดดมา
เออ
โดดมาลูกเร็วเร็วต้อง
มาเลยไอ้ส้ม
ไปไปทำมันทำมันลูกไปไป
เร็ว นัดหมอไว้แล้ว ต้องไปฝาก
เอาลงมาโดดมา
ไม่ยอมโดดเราเล่นตัว
โดดมา ไปมาไป
เอาเร็ว
โดดเออ
โอ้
เก่งเลยเก่งไม่ได้เนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห ทรงตัวได้นะคะ ไอ้ส้ม
เดี๋ยวมันยานยาวเลย
จริงเหรอ
เออมันไหวเลย
อ่ะ มาดื่มน้ำก่อน เร็ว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 
เอากินน้ำลูกกินน้ำมาขึ้นมา
มานี่เร็วเร็วมาส้ม
ขึ้นมาขึ้นมานี่เอากินน้ำ อิ่มนี่เอาลูกเอาเช็คเอาโดดมา
มาเร็วเร็ว
โดดมาเร็วเร็ว โดดมาโดดมาโดดมา
ใหญ่คอม
เอาเอาโดดเร็วเร็วเอาอย่าอย่าช้าอย่าช้า
โดดไม่โดดโดดไม่โดดไหม โอ้โอ้กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
อย่าช้านี่กินน้ำไม่รู้อ่ะกินน้ำก็ต่อไปนี่น้ำนี่เอา
เร็วเร็ว เอาส้ม
ไป ไปกินน้ำลูกน้ำลูกไป เอาเอาจากพวกเปล่าเดียวไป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 
อืม กินน้ำก่อนกินน้ำเร็ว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 
จากพวกไม่เอาลูกเอาไปก่อนไป เดี๋ยวไปกินน้ำก่อนลูกนะมาอันนี้กินน้ำนี่น้ำ นี่ ไปกินน้ำมันไม่ยากเลย ไปกินน้ำก่อนลูก
อืม
นี่กินนี่ กินไหมอ่ะ
ไม่กินแต่ใส่กล่องเลยนะ
ไม่ยากเออยากน้ำไหมเอากิน
ไม่กินเราใส่กล่องเลยนะเดี๋ยวนะ
ยากไหมลูก กินไม่กิน
มันของแคนเราที่จับมันใส่กล่อง
ยิ้มเลย เนี่ยลูกกินไหมอ่ะต้มนี่
อืม กลัวไอ้นี่แมวชอบฟ้อง โอเค
เออกินนะเนี่ยกินนะเนี่ยลูกเออ
แมวแมวไอ้กลัวลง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 
ตัวไอ้กลัวไม่ได้เดี๋ยวเราเราพูดลูก
อืม อ่ะลูกกินเลยไอ้ทอมก็ลองทอมลงเร็ว
ทอมลงมาทอม ไปให้ทอมกินน้ำก็ลูกน้ำต้องกินลูกน้ำเออกิน
กินกินกิน
เออกินน้ำ อืม โอ้ยอย่าอย่างนั้นนะลูกเอ้ย
น้องส้มทานน้ำค่ะ ทานน้ำก่อนนะลูกนะ เนี่ยเล็บก็หายไปหมดแล้วนั่นน่ะเมื่อวันก่อนไปกัดกับแมวที่บ้านนี่แหละ เล็บฉีกค่ะพอเล็บฉีกปุ๊บเนี่ยก็ไม่มีเล็บแล้วนั่นเล็บหลุดไปแล้ว มีเล็บแค่ สามเล็บเองค่ะอีกเล็บมันหายไปแล้วฉีกไปแล้ว ดื่มน้ำก่อนนะไอ้ส้ม อืมเดี๋ยวไปตัดไข่แล้วนะส้มนะลูกนะ แมวที่นี่ทานน้ำเยอะ แล้วเดี๋ยวคุณแม่ก็จับน้องใส่กรงเลยให้มันเดินเข้าเองเอาเอาส้มเดินเข้ากรงเร็ว
เอาเข้าไป เอาลูกเข้าไปเลย
เดินเข้ากรงเร็ว
เข้าไป
ดูดูมีการดมมีการดมกลิ่นตัวเองเมื่อวันก่อนไปฉี่ที่กรง
เอาขึ้น
เร็วเร็ว
ไป
เข้าไปเร็วเร็ว
ไปเข้าไปเลยไปอย่าเลย
เร็ว
ค่อยๆนะนะเออ
เอ อเดี๋ยวมันเดินให้มันเดินไปเอออุ้ยมันเดินเองเว้ย
ไปเข้าไป ไปลูกเข้าไป โอ้ยถอยหลังถอยหลังมิ้นเนี่ย
เร็วเร็วเข้าไปแล้วเข้าไปเร็ว
มิ้นเนี่ย มิ้นซับเผือเนี่ยเอาลูกเข้าไปไป
เข้าไปเร็ว
เออไปลูกไปเอ้ยเก่งเก่งมากเลยไป ไปค่อยๆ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 ไป
ขายังติดอยู่แม่ เออไป
ไป
เข้าไป
ลูกมา
อืมอืม
ค่อยๆลูกไป โอ้โอ้มันได้กลิ่นแน่ได้กลิ่น
เอาเข้าไป
เอาเข้าไปไปลูกเออเออไป เอาเข้าไปนะค่อยๆค่อยๆเออไป เร็ว
<laughs> เรามันตบหน้านะ
เออไม่ได้เลยต้องไปเข้าไปเลยเข้าไหนชอบมันเลยเออไปลูกไป
เข้าไป
เข้าไปเลยไปแป๊บเดียวเอง ลูกไป
จับเข้าเลยอะแม่
เออไปอย่าดื้อไป ไป
เอาวัวเข้าไปเออเอาข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเข้าเลยแล้วมันดูมันถอยออกไป มันฉลาดอ่ะอ่ะ อ่ะ
อืม
โอ้มันรู้ว่ามันเหมือน เออไปแป๊บเดียวแป๊บเดียว มัน กระพวง
อืมพี่ส้ม
มันฉุนมันฉุนต่อลูกผู้เดียว
ฉุนนะ อ่าอ่า
เดี๋ยวตัวนี้รุดไอ้นกเลยอะมาเนี่ยไม่บางทีมันต้องแมวร้อนนะ มันในไข่น่าจะยังไงนะจุ๊บเออ
ไอ้ส้มไม่ต้องชุ่นนะลูก
เดี๋ยวแมวไส้นี่หลับก่อน ไม่ได้หลับไส้นี่กันกันเลยต้องลุกกันมาชัดเลย
ส้มเอ๋ย เดี๋ยวส้มลุกส้มก็จะกลายเป็นแมวจรในลาดเลย
นกเลย
เสร็จเลยทีเนี้ยทีเนี้ย
กันกันเอาไว้
ดูหน้าตาเอ้ยอีส้ม
ไม่เฉย ไม่หาล็อกไม่ได้ไม่ ไม่ได้อย่างนี้ นั่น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 นี่น้อย ไอ้ตัวนี้ต้องระวังเลยกลัวมันรุดอ่ะ
อืม
ทอดคอยคอยระวังที่ใส่หน้านะ
นี่นะคะน้องพาน้องส้มขับซาเล้งไป ส้ม อยู่ตรงนี้ละ พาไปฝากร้าน สัตวแพทย์นะคะ ส้มมันแรง ตัดไข่แล้วส้มเอ้ยไข่จ๋า
เราคนนี้
ส้มลาก่อน
แมวไอ้ตัวนี้
ต้ม ต้ม ไอ้ส้มจอน น้ำหนักกิโลอะอันนี้ส้มจอนเออ สี่จุดแปดกิโล อัปเดตอาการเจ้าส้มนะคะ เมื่อวานคุณแม่ไปเอาส้มจาก คลินิกตอนเย็นๆแล้วเมื่อกี้พี่ปอยเอาอาหารมาให้ส้มแล้วก็พร้อมยาให้ส้มทานค่ะ เมื่อแล้วแล้วน้องเขาร้องเป็นอย่างมากแต่คือตอนนี้ต้องขังกรงเอาไว้เพราะว่าเขาเพิ่งผ่าตัดมานะคะผ่าตัดไข่มาส้ม โอ้ไม่กล้าจับ <laughs> นี่นะคะส้มอยู่ในกรงก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวตอนเย็นก็ต้องให้กินยาอีกค่ะ อืมส้มสวยนะหล่อนะเธออะ เหม็นมากเลยในกรงนี้เฉียไอ้ส้มนะเหม็นมากๆอยู่ในนี้ก่อนนะหายซ่าเลยตัดไข่แล้ว อันนี้ก็เป็นยาปฏิชีวนะนะคะ ก็คือคุณหมอก็ให้มาทานด้วยเพราะว่าหลังจากผ่าตัดนะคะแล้วเขาจะมี วิธีการ บอกเลยว่าต้องทำยังไงบ้างนะคะข้อควรปฏิบัติหลังผ่าตัดนะคะ นี่ นี่ก็จะเป็นชื่อของเจ้าของทำหมันเพศผู้กำหนดตรวจแผลวันที่สามสิบตุลาค่ะ อ่ะ นี่เขาบอกว่าเพื่อป้องกันไม่ให้แผลแตกหรือติดเชื้อต้องควรจำกัดบริเวณไม่ควรปล่อยวิ่งอิสระนะคะใช่ แล้วก็อย่าให้แผลเปียกน้ำเป็นเวลาห้าวันคือเราต้องขังไอ้ส้มไว้ในกรงค่ะนี่ก็เป็นยานะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตของน้องส้มนะคะทุกๆวันนะคะ ของไอ้ส้ม พูดเยอะนะเธอเนี่ย อยู่ในกรงนี้แล้วลูกห้าวัน คุณแม่ต้องขังห้าวันนะ เพราะเดี๋ยวเธอออกไปข้างนอกแล้วแผลฉีก เดี๋ยวติดเชื้อน้ำด้วยฝนตกด้วย อยู่นี่นะส้มนะ เดี๋ยววันหลังจะมา F มาอัปเดตให้กับ เอฟ เอฟ ซี เอฟ ซี ทุกท่าน เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะ ทุกคนไปไป